สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม PapPitnas อีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับเกม World War Z แล้วครับผมเย้ ก็อ่ะวันนี้เราจะมาเริ่มกันใน ด่านที่1 episode ที่1 chapter ที่4นะครับผมชื่อด่าน Dead in the Water ครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ อ่ะน่าจะต้องจอยเข้าไปก่อนเลยแล้วก็จะมีคนตามเข้าห้องมาทีหลังนะคุณผู้ชม อ่ะ ต่อรอต่อกันเลยชึบมา เนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงต่อนะ EP ที่แล้วเราก็หนีลงเรือมาได้ ตอนนี้เราจะไปยังไงต่อ
Out of gas! I'm pulling over!
โอเค ตอนนี้ก็หนีขึ้นมาบนเรือนะคุณผู้ชม ชึบ เข้าไปในห้อง เข้าไปในห้องก็แย่แล้ว โอเค ตอนนี้อยู่บนเรือนะ เราน่าจะต้องลงจากเรือไป อ่ะ มาพร้อมกับ AK ทองนะคุณผู้ชม ผมก็ไปหาใส่ skin มาได้ <laughs> โอเค น่าจะต้องไปตามลูกศร เอ้ย มา อุ้ย กางเกงขาด เซ็กซี่ซะด้วย นี่ เอ้ย ผู้สาวกางเกงขาดนะผู้ชม อย่างเซ็กซี่ มองตูด มองตูด โอ้โห แล้วนี่มันกองซากศพแล้วเนี่ยเฮ้ย มึงยังไม่ตาย มึงนอนเนียนเลยนะไอ้เวร แม่งว่าแล้วไม่เดินติด แม่งไม่ตายนี่เอง
The helicopter's landing across the river!
โอเคน่าจะต้องมาตรงนี้นะ
Head for the bridge!
อะไร ต้องมาตรงนี้ใช่ป่ะ โอเค อ่ะ โอ้ มีสีทาไว้ให้ด้วย อ่ะ ตรงนี้ แล้วก็ไปทางไหนต่อ เฮ้ย มีซอมบี้ข้างล่าง โอเค น่าจะต้องโดดลงไปข้างล่างนะ อย่ามา นี่เราเป็นมือปืน มือปืน เอ้ย มึงก็จะนอนก็นอนลงไปไม่ต้องลุกมา แขนขาด เอ้ย เอ้ย โอเคทุกคนไป เฮ้ย ไอตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้มันถึกจังวะ เฮ้ย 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 แล้วมัน โห มันพ่นอะไรใส่ตา ทีนี้ผมรีบวิ่งไปรัวๆเลยแล้วกัน เดี๋ยวแม่งมา ไอเวน โอเค มา เราต้องมาตรงนี้ แล้วก็น่าจะต้องกระโดดขึ้นไป โอเค เคลียร์ซอมบี้ก่อน เคลียร์ซอมบี้ก่อน เฮ้ย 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 แม่งมาข้างหลัง โอ้โห เชี่ยแม่งมาเยอะจังวะ เดี๋ยว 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 วิ่งก่อน วิ่งก่อน โอเค อ่ะ ตรงนี้ไม่มีสี แต่ว่าน่าจะปีนได้ เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ อะไร มาทำไม โอเค น่าจะต้องขึ้นไปข้างบน โอเค ผมวิ่งเร็วเลยแล้วกัน เน้นวิ่ง เน้นวิ่ง เพราะซอมบี้เดี๋ยวมันมาเยอะมันจวนตัว โอเค ไป อ่ะ เฮ้ย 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 โอ้โห ชิบหายแม่งดีนะมีประตูไอเวน อันนี้ปืนอะไรอ่ะ Classic Battle Rifle เอ้ย ไอปืนยิงทีละนัดนี่หว่า โอเค ผมฮิวก่อนแล้วกัน มียาเหลือ ผมฮิว แล้วก็เก็บยาขึ้นมา โอเคอ่ะ
Round two, let's go.
ชึบ ไป
Look at this!
Look at this look at this โอเคเริ่มเลย เน้นเกมไวนะผู้ชมเน้นยิงเน้นยิงแบบสนุกสนุก ไปไงต่อ เนี่ยผมอยากรู้มากว่า perk อะไรมันสามารถเปิดตู้ได้บ้างเนี่ยเอาระเบิดมาเปิดตู้อะ โอเคทุกคน โห แถบสีแดง แล้วดูพวกข้างล่าง อะไรวะน้าผมลองปาระเบิดลงไป บุ๊บ <laughs> โอเคปาระเบิดปุ๊บมาเลยนะ เอาแถบหายโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะ ผมจะยืนรอให้มันไปติดแถบให้หมดก่อนแล้วผมค่อยไป บูม โอเคโอเคแถบเริ่มหมดแล้ว
Eyes peeled for explosives.
ให้มันไปติดแถบให้หมดก่อนนะ โอเคเดี๋ยวมันกระโดด <laughs> ดูซอมบี้มันกระโดดมาแล้วมันติดแถบ โอเคไอตัวนี้เดินมาติดแถบเฮ้ย ตัวข้างหลัง เอาระเบิดไปกิน บูมโอเคมีแท็บโอเคแท็บหมดแล้วเราวิ่งไปได้เลย โอเคเคลียร์ก่อนเคลียร์แล้วก็วิ่งไป
Watch out!
เอ้ยเอ้ยมาดิพ่อหนุ่มน้อยมาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลบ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 ชิบหายแล้วเอ้ยซอมบี้ เฮ้ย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  ตายดิมึงตายดิโอ้ยแมวแมวแมวเฮ้ยเฮ้ยมานาหมดมานาหมด โอเคอ่ะระเบิด โหแม่งซอมบี้ โอเคตายบลูตัวบลู เฮ้ยในนี้มีกล่อง เปิดกล่องได้เปรียบ ชึบโอเคมียาผมพันยาไว้ก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วเพื่อนโดนอะไรเยอะขนาดนั้น โอเค บอทแม่งโดนลุมระยำช่วยบอทก่อนช่วยบอทก่อนออกไปออกไป เอ้ยมึงจะอะไรอะไรมึง ไอตัว infector โอเคอ่ะโอเคไปเฮ้ยเพื่อนล้มเพื่อนล้มเพื่อนล้ม เอ้ยเราเน้นโอ้ยจนตัว เราก็กด F ใช้ดาบเลยนะคุณผู้ชม เรามีดาบสามง่ามเฮ้ยเราไปเลือก เพิ่งไปค้นมาใน skin คลัง skin ไงเอ้ยแล้วแม่งมีเฉยก็เอามาใช้เลยเด็กครับ ไอเวนไปกันต่อเฮ้ยแม่ง screamer โอเคเราวิ่งไปข้างหน้าก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยไอเวนเอ้ยแม่งคว้ากูอีกอ่ะมึงไอเชี่ยนี่แม่งคว้ากูตลอดเลยเวนโอ้โหแม่ง กู เชี่ยแม่งมาอย่างนี้ ต้อง save หน้า save หลังเลยนะ แม่งมาอย่างนี้กูตายตลอดเลยอย่างเงี้ย โอเค ตรงนี้มีจุดที่พักครับ
I need your help, okay?
เชิด <laughs> โทษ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 ปืนลั่น ปืนลั่น
You any good at first aid?
อ๋อไม่มีเราไม่มี first kit เรา ไม่มี med kit ถ้ากดเฉยๆมันจะเป็นการเรียกฮิวนะคุณผู้ชม
Check this out!
โอเค
Round two, let's go.
ต่อไปฮิวให้บันโก้ ไหนบันโก้
Look at this!
โอเคบันโก้ไป
Gotta get you patched up.
ปั๊บนะเอามาช่วยยื้อไว้คนนึงแล้วก็ เก็บไว้กับตัวเอง
Watch out!
แล้วเคลียร์กับระเบิด
Explosives!
โอเค โหตรงนี้กับระเบิดเยอะ
Swapping mags.
โอเคเดี๋ยวผมจะล่อให้ซอมบี้มาแล้วกันมันคงจะมา โอเคตรงนี้ ถ้าเคลียร์แล้วมันจะเป็นสีฟ้ามันก็ดีนะอันนี้เคลียร์แล้วมันหายเลย เป็นอะไรที่ไม่ดีมาก อ่ะเราน่าจะต้องมาตั้งรับตรงนี้นะ อะไรอ่ะกดลิฟต์ใช่ปะอ่ะเรากดลิฟต์ไปก่อน
Eyes peeled for explosives.
โอเคน่าจะต้องตั้งรับตรงนี้แหละลานกว้าง ให้ระเบิดมาขนาดนี้ ชัวร์เลย เฮ้ยปืน อ๋อโอเค โอเคทุกคนอ๋อเราเข้ามามันก็เข้ามาเลยโอเค โอเคนั่นไม่ต้องบวกเยอะ ให้ตายเถอะแต่ถ้าอยู่นานกว่านี้อาจจะโดนเฮ้ยเรามาโผล่ที่ไหน
The civilians are here.
เจอทหารว่ะคุณผู้ชม
All right, listen up. We're evacing the wounded via chopper.
อันนี้มันคือที่ไหนอะ เรามาอยู่ชั้นต่อไปเฮ้ยผู้รอดชีวิต สวัสดีผู้รอดชีวิต ปืนยิงไม่ได้
Need to reload.
มีปืนอะไรให้รูทบ้างมีอะไรให้ขโมย ขโมยหมดไปสนลูกใครเฮ้ยระเบิด
I have a door blaster.
สวย เอาไว้เปิดตู้ไว้เปิดตู้
All about the defense.
โอเค sniper โอเค loot หมด
Oh, baby.
ขโมยหมดไปสนลูกใครนะคุณผู้ชม โอเคไป ผมไปต่อ โอเคน่าจะออกมาตรงนี้โอ้โหลานกว้างแม่ง ว่าลานกว้างนี่มีตีนแน่นอน เอาขาตั้งปืนไปติดตั้งก่อนแล้วกัน มีตรงไหนให้ติดตั้งได้บ้าง โอเคอ่ะผมเอาขาตั้งปืนขึ้นมาติดตั้งนี้ โอ้ยมันไม่ใช่ปืนอัตโนมัติอ่ะ
It all helps.
โอเค โอ้พวกน้อยๆยังเคลียร์ได้อยู่นะคุณผู้ชม เอามาดิมาดิมาดิ มาดิ
Keep an eye on this auto turret.
เอา เฮ้ยสวยอยู่นะมีรังกระสุนให้2ที่โอเคไม่ต้องเดินไปไกล เฮ้ยนี่ปืนอะไรอ่ะ Assault Carbine เฮ้ยปืนดีปืนดีเวล 3ปืนระดับ3โอเคแล้วมีเพื่อนคนจีนจอยเข้ามาแล้ว2คน
This'll do.
โอเคอ่ะเราน่าจะไหวอยู่ถ้ามีเพื่อนจอยเข้ามา อ่ะตรงนี้เดี๋ยวเราปลดระเบิดให้เพื่อนละกันเผื่อมีของดีข้างใน ไป เพื่อนระวังระเบิดออกก่อนออก ก่อน
I'll huff and I'll puff.
โอเคเปิดละตู้เปิดละ
They don't stand a chance.
มียานะคุณผู้ชม อันนี้เป็นรั้วหนาม เอาไว้ไหนได้บ้างโอเคไว้ตรงนี้ เอาแล้วเพื่อนรีบกดจัง เพื่อนก็รีบกดเกิน ยังไม่พร้อมเลยเนี่ยยังไม่ได้ติดตั้งเครื่องอะไรเลย เพื่อนก็รีบกดเกิน เอาปืนมาอะไรไปติดตั้งก่อนสิ ให้ตายเถอะ โอเคปืนอัตโนมัติ โอ้โหแม่งฝูงใหญ่มาแล้วผู้ชม โห
This is going to get
ดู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 แม่งหาซอมบี้มา ซอมบี้บุกตั้งชื่อ part ว่าซอมบี้บุกสนามกีฬา
bringing my A game.
โอ้โหโอเค ระเบิดโอ้ปืน Barrett นี้อย่างดีนะผู้ชมยิงไปแล้วแม่งระเบิดด้วย โอเคใช้ปืน ยา เอื้อตาย <laughs> ตายซะไอ้พวกเวน ยาโอ
Peak performance, baby.
เค อ่ะหุยมาอีกเว็บละ ชิบหายละ
Coming this way.
โอเค ยิงอ๋อสาดสาดสาด
Screamer!
ไม่ให้มันเข้ามาหาเพื่อนเรานะผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้โอเค
Didn't stand a chance.
อ่ะปืนแตกแล้วผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมโยกไปใช้ปืนตรงนู้นต่อ อ่ะปืนแตกหวังว่าเพื่อนจะช่วยนะเพื่อนช่วยยิงหลังให้ด้วยนะ โอเคผมกันตรงนี้กันตรงนี้เพื่อนสวย ดีนะมีบอทมาช่วยเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงก็กันหน่อยดิ ยอ ทหารยิงทหารได้ไหมไม่ได้ <laughs> ไม่มีแบบเผื่อยิงพลาดเลยอ่ะ โอเคไป งั้นผมเก็บกระสุนก่อน จวนตัวใช้นี่เลยนะผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมไปเอานี่ต่อ ปั๊มยาผมพันยาก่อน พันยาแล้วก็เก็บใหม่ <laughs> โคตรขี้โกง
Screamer! I'm good to go.
อ่ะเราต้องไปตรงไหนมี2จุดโอเคไปซ้ายก่อนละกัน โอเคเอ้ยตรงนี้มันเป็นห้องผู้รอดชีวิตนี่หว่า โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชิบหายละแม่งจวนมาเยอะมาเยอะมาเยอะไม่เอาไม่เอาไม่เอาถอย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  โอ้ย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 เยอะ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 เฮ้ยเพื่อนมาช่วยห้องนี้หน่อยมาช่วยห้องนี้หน่อย โอเคผมใช้ระเบิดไปหมดแล้ว ต้องลงไปข้างล่างน่าจะต้องลงไปข้างล่าง
Shoot that screamer!
อู้ชิบหายละแม่งโผล่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออมาดิ เอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดเอาดาบไปกิน โอ้ยเฮ้ยแล้วมันตบสวนเหรอมันตบสวนอ่ะ ขีบโอ้โห ใช้นี่ก็มันเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะต้องไปตรงไหนตรงนี้โอเคเปิดสวิตช์ให้เพื่อน โอเคอุ้ยกันตรงนี้ก่อนกันตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันมาตบเรา
My A game.
ซ้ายซ้ายซ้าย โอ้ยกระสุนหมดมึงหมด เออเข้ามาดิเข้ามาดิพ่อหนุ่มน้อย ยังไม่ตายมึงยังไม่ตายมึงยังไม่ตายไอ้พวกเวรแม่งอึดจริงๆเลย
Electric grid
อันนี้อะไรอันนี้ปืนลูกซองไม่เอาอันนี้อะไรกล่องเปิดกล่องได้เปรียบนะคุณผู้ชม เฮ้ย โอเคปืนเดียวกันเราเก็บมาก่อน โอเคตรงนี้ปืนนี้มีกระสุนไงเราเก็บมาก่อน เข้าไปในห้องนี้ได้ไหมไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย โหยเวนแม่งดีนะหลบทัน <laughs> เชี่ยแม่งจะกระโดดคว้ากูอย่างเดียวเลย ไอ้เชี่ยเอ้ยไปข้างบน เฮ้ย Screamer ไปฆ่ามันก่อน เก็บกระสุน พันยา พันยาแล้วก็เก็บขึ้นมา ชึบโอเคเลือดเราน่าจะไม่เต็มนะคุณผู้ชมต้องไปรีเอาอีกทีนึง ข้างล่าง โอเคข้างล่างมีระเบิดเหมือนกัน ข้างล่างมีกล่อง
Feeling lucky.
ปืนระเบิด ไม่เอานี้ดีกว่านี้อันนี้แรงกว่านี้แรงกว่า ไป ขึ้นไปขึ้นไปเราต้องเป็นหน่วยสนับสนุนข้างบน ต้องไปตรงไหนต่อ ต้องน่าต้องไป เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันขึ้นว่าต้องไปโปรเทค
Need to reload.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันมาหาผมตัวเดียวเลย เฮ้ยเฮ้ยหมดยังหมดยังโอเคต้องปกป้องห้องด้วยเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็ไม่แบบไม่มาช่วยอะไรเลยไม่มาช่วยยงช่วยยิงอะไรเลยนะแม่งหลบอยู่ในห้อง ให้พวกผู้รอดชีวิต4คนมาช่วยเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงไอ้ตัวแดงก่อนนะคุณผู้ชม โอเคเราปกป้องห้องคนละส่วนกับเพื่อนนะ มามึงเข้ามาอย่าเข้าไปหาผู้รอดชีวิต มาดิมาดิ กระสุนหมดเว้ยกระสุนหมดเว้ย เน้นหัวเน้นหัว จวนตัวใช้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจวนตัวใช้ดาบ สับปืนผมสับปืนพกไม่ทันนะแบบนี้ อ๋อมันน่าจะย้ายคลังจุดกระสุนไปไว้นู่นเลย โอเคผมก็ต้องวิ่งมา โอเคไป มันยังมากันไม่มุกหยุดเลยนะผู้ชม โอเคข้างหลังเราต้องไปข้างหลัง ผมเตรียมกระสุนให้เรียบร้อยก่อน อ่ะไป เฮ้ย โอเคมานาหมดแล้ว ต้องเตรียมชาร์จมานาให้เต็ม โอ้โหฝูงมาแล้วโอ้โหชิบหายละ อ่ะผมเปิดก่อนได้เปรียบใส่ปืนก่อนได้เปรียบ ให้เพื่อนช่วยกันหลังให้
Bringing my
อย่าตายไส้พวกซอมบี้ เพื่อนกันหลังให้ด้วยดิเพื่อน มันตบกูรัวๆเลยเนี่ยมันตบกูรัวๆเลย โอ้โหแม่งไม่กันหลังให้กูเลยเวน
That's what I'm talking about.
เฮ้ยต้องเคลียร์นู้นก่อน ต้องเคลียร์ฝูงต้องเคลียร์ฝูง เคลียร์ฝูงที่จะขึ้นหน้าประตูนะ โอเคไม่ให้มันขึ้นหน้าประตูเดี๋ยวมันไปโดนผู้รอดชีวิต อ่ะ โอเคตอนจังหวะนี้ตีนยังไม่หมดนะ เอามาดิ ช็อตไฟฟ้าอันนี้ที่ช็อตไฟฟ้า ช็อตไฟฟ้าแล้วผมแคมป์ตรงนี้เลย เอ้ยกูชักกระสุนอยู่ขอร้องอย่าเพิ่งขึ้น โอเคผมวิ่งกลับไปหารวมกับเพื่อนก่อน เพื่อนต้องถอยร่น
You spat your last.
เพื่อนต้องถอยเพื่อนต้องถอย ถอยมาเพื่อนถอยมา โอเคตัวระเบิดตาย น้องไปไหนต่อ โอ้โหแม่งพูดมันอย่างนี้แสดงว่ามีอีกเวฟหนึ่งลงมาปะเนี่ย โอเคโอ้คุณผู้ชมมีอีกเวฟหนึ่งลงมาแล้วชิบหายแล้ว โอ้ย ตรงนี้มีกระสุนไหมมี ยิงปืนระเบิดโอ้โหปืนระเบิดช่วยเคลียร์ได้มากเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมลงไปเอากระสุนก่อน Get to the e zone โอเคน่าจะต้องเข้าไปที่โซนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมยิงก่อนรอเพื่อนเข้าไปเดี๋ยวผมเข้าไปตาม
God damn it, stop!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงหลังเราอีกแก โอเคน่าจะต้องเข้าไปตรงโซน แต่ว่าเดี๋ยวผมรอเพื่อนเข้าแล้วผมเข้าตามเพื่อนน่าจะยังยิงกันไม่พอโอเค <laughs> แล้วผมยิงก่อนย่อ
Need to reload.
เฮ้ยไอ้เชี่ย
Help me!
ช่วยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้เหี้ยมึงยิงช่วยกูตีเออเออ
Thanks for the assist.
อ่ะ โหยเวนอ่ะ วูฮูฮูฮูเหมือนจะมากันเยอะเหมือนจะข้ามกันมากันเยอะ อ่ะเน้นยิงก่อน กระสุนไม่หมดผมไม่เข้าเพื่อนยังไม่อยากเข้า โอเคไอคนนั้นมันยังไม่อยากเข้านะผู้ชมมันยังอยากยิงต่อ โอ้โหแต่เวฟใหญ่มาแล้วมึงเข้ามาเถอะเชี่ยเออไอเวน แม่งเอ้ยแม่งมาขนาดนี้ <laughs> ให้ตายเถอะ โอเคผู้ชม ตอนนี้เราน่าจะฮอมารับหรือเปล่า โอเคมีฮอมารับแล้ว เราน่าจะรอดไปได้นะ โอเคคุณผู้ชมเราก็รอดไปได้นะ <laughs> โอเคอ่ะถ้างั้นคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม